กับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอยู่กับช่องผม NOOBEZ นะฮะวันนี้ผมจะมารีวิวบ้านหลังใหม่นะฮะบ้านหลังนี้เลยนะฮะวันนี้ผมจะมาหาตู้เซฟกันนะฮะใครที่อยากสำรวจก็สำรวจไปนะครับวันนี้ผมจะมาหาตู้เซฟเลยนะฮะทุกคนก็ไปยังไงก็ไปดูกันเลย ใช้ได้นะฮะให้ทุกคนขึ้นบนไดนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนเปิดประตูเลยครับ ตามผมมานะครับ เราก็จะเจอห้องครัวครับให้คุณเข้าไปในนี้นะครับ จากนั้นให้ทุกคนเดินเข้าไปในนี้นะครับ ก็สำเร็จไว้นะเจอตู้เซฟ ก็ ไปไปปล้นได้เลยนะฮะทุกคน มันแหลก เออเอาใหม่นะเราแค่มาที่ห้องครัว ที่ตรงนี้นะให้เราเข้าไปในนี้ ถ้าเกิดขึ้นไปด้านบนก็คือไม่ได้นะต้องอยู่ด้านล่าง ที่เราเข้าไปในนี้เขาก็จะเจอกับตู้เซฟ โอเคนะฮะทุกคนใครใครเจอก็คอมเมนต์ไว้นะ ก็อยากให้ทำคลิปหาตู้เซฟอีกก็บอกมาเลยนะทุกคน จะให้ผมทำบ้านตู้เซฟหลังไหนก็บอกมาเลยนะทุกคนเดี๋ยวรอให้มันอัปเดตใหม่ผมก็จะมาทำใหม่นะทุกคน ยาฮู เออว่าแต่ อืมกระจกสวย ก็จบเพียงเท่านี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมจะทำคลิป หาตู้เซฟต่อไปนะฮะก็ บ๊ายบาย